เจ้าชายถูกจับไปในข้อหาบุกรุกและพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ผู้ใช้ใหม่เข้าสู่ระบบครั้งแรก เปิดกล่องของขวัญรับเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แค่ทำภารกิจปลดล็อกง่ายๆ ที่ แอท เจ็ด แปด เก้า step มี S ลงท้าย
เจ้าหญิงต้องคำสาปให้นอนหลับยาวนานถึงร้อยปี กาลเวลาผ่านไป ปราสาททั้งหลังถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และหนามแหลม วันหนึ่ง เจ้าชายผู้กล้าหาญก็มาถึงเพื่อหวังปลุกเจ้าหญิงจากนิทรา เจ้าหญิงยังคงนอนหลับลึกไร้การรับรู้ใดๆ เจ้าชายตัดสินใจจุมพิตเพื่อปลุกเธอตามตำนานที่เคยได้ยินมา แต่แทนที่จะดีใจ เจ้าหญิงกลับตกใจสุดขีดที่ถูกคนแปลกหน้ามาจูบ เธอหยิบโทรศัพท์เวทมนต์ขึ้นมาเรียกตำรวจทันที เจ้าชายถูกจับไปในข้อหาบุกรุกและพฤติกรรมไม่เหมาะสม เจ้าหญิงหันมาทำคอนเทนต์เล่าเรื่องราวการตื่นจากนิทราแทน สุดท้าย เจ้าหญิงไม่ได้พบรัก แต่กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังแทน